Qu'est-ce que tu sais ça? โอ้โห Il y a tous les deux. อื้อหือ มีความสุขมากมายเลยนะสูเนาะ พุ่น เบิ่งแหน่ เอาผู้ละกระถางเลยแม่นว่า ฮะ เอาผู้ละกระถางเลยแม่นว่าลูก มีความสุขหลายเนาะ โอ้ย เย็นแม่นว่า ฮะ แม่เฮาก็เอาอันน้ำมาหดอันดอกไม้พ่อ <laughs> เบิ่งแหน่ มุ่นเบิด บ่เหลือหยังกะ เหลือแต่หน้าแมวนี่ <laughs> เหลือแต่หน้าแมวเนี่ย หน้าเนี่ย หน้าแมวสองพนอ เบิ่งแหน่ มันเหลียวเบิ่งกล้องนี่ ปีโป้ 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 เอาอ้วน อ้วน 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 นี่ โอ้ย สายตานี่ แบบคักคักคัก สายตาแบบมัน อ้วน พุ่นเด้ พุ่นเด้ อ้วน เดี๋ยว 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 นั่นน่ะ เอา สรุปว่าดอกไม้พ่อมึงหักแล้ว อุตส่าห์ปลูก <laughs> สุภากันเล่นจนมุ่นเลยนะ ดอกไม้พ่อมึงอุตส่าห์อันปลูกมาตั้งเดือนกว่านะ <laughs> มุ่นเบิด อีหยังสิไป <laughs> โอ้ย